ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ชั้นบนแล้วครับ เป็นวงกลมนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูครับ เราก็ย้ำทางไว้แล้วครับ กันฝนตก ใหญ่ครับ บ่อตรงนี้ ถือว่าประมาณ ส่วนตรงกลางเราก็จะล้วงกินไส้ก่อนครับนี่ เราจะล้วงกินไส้ก่อนแล้วเราก็จะเดินไล่แนวมาข้าง เว้นข้างไว้ประมาณช่วงรถหนึ่งเนาะ ให้รถเดินได้ ให้รถเดินได้แล้วก็ตีขอบมานี่เลย นี่เราก็จะเว้น เราจะล้วงกลางก่อนครับ ให้ได้ตักดินใส่ดำเยอะๆก่อน เราจะไม่มวยมาแต่งข้างครับ เพราะว่าข้อดีของการล้วงกลางก็คือ ตรงกลางจะโล่งแล้วทีนี้รถ ลักษณะการยืนหลังเสือก็กลางโล่งนี่ รถจะเข้าไปกลับรถข้างในได้นะครับ ถ้าไม่ล้วงกลางก่อนก็นู่นถอยมาจากนู่นแหละ ถอยมาจากนู่นกว่าจะได้แต่ละเที่ยวก็เสียเวลาครับ ก็เลย เดี๋ยวนี้มีงานด่วนเข้ามาครับ ก็เลยต้องย้ายออกก่อน เราเปิดข้างไว้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงแล้วจังหวะนี้ อย่างที่บอกแล้วครับล้วงกลางก่อนตักได้เที่ยวด้วย เพราะว่าถ้ามัวแต่มาแต่งขอบนี่ รถกว่าจะเดินข้างถอยกว่าจะถอยมาเนาะมันก็นาน แล้วไหนเราจะทำขอบทำอะไรอีกนานครับ ก็กินไส้ก่อนครับ เราไส้ให้มันได้ก่อน กินไส้ให้มันหมดก่อน แล้วก็คอยเดินแต่งขอบครับ เกาข้างไป ส่วนนี้ก็จะเว้นช่วงรถครับ ช่วงรถหนึ่งหมักไฟจัดให้ นี่ก็เว้นช่วงรถหนึ่งอันนั้นเราก็เอาตามตะเข็บฟันที่เราวงไว้นะครับ ไปนู่น เว้นหนึ่งช่วง เว้นเบิม ตรงนี้ก็จะถมครับ ประมาณ เอาให้หมดดินนี่แหละครับ หลายเที่ยวอยู่ ถึงดินล่างนี่อดแล้วครับผม ดินล่างก็อดละ ตอนนี้เราก็จะทำการย้ายครับย้าย พอดินตัวนี้ เจ้าของ ไม่ให้เอาออกแล้วครับ เจ้าของเอาไว้เทตัวเอง จัดไป อย่าให้เสียครับได้งานเพิ่มอีกแล้ว ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ช่องเด็กหัดขับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินรถออกไป หาทีมงานข้างหน้าเลย ไกลพอสมควรครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับให้ดูแค่นี้แหละ ชั้นแรกก็เรียบร้อยไปแล้ว ชั้นสองก็สบายครับผมล้วงอย่างเดียวเลย เทเลอร์อยู่ข้างหน้านู่นเดินออกไปครับ ถ้าจะได้ย้ายไปกินข้าวอยู่บ้านหรือเปล่า ยังระบบดีอยู่ครับนี่เซ็นเซอร์ไม่มีเตือนเลยครับ จวดจ้าดอยู่อันนี้ผมที่ถ่ายคลิปกันก็ขับหมวด S ครับหมวดประหยัด ถ้าลำหมวด H นี่ จวดครับแต่ควันเยอะหน่อยหนึ่งแต่หมวดนี้พอดีครับพอดีตัก ไม่หักโหมรถเกินไป คำคูณมากเลยมาไฟ เรื่องระบบไฟนี่ถ้าเจอช่างเก่งๆนี่จบนะครับ ไม่จุกจิก ผมใช้บริการก็คือ มาประจำก็ช่างชูครับ สำหรับระบบไฟ แกทำได้ทุกรูปแบบนะครับเพราะว่าแกทำมาตั้งแต่ สมัยแกว่าอริยะยังไม่เกิดว่าซาน แกทำมานานแล้วครับแกรู้หมดครับนี่ตอนผมไม่อยู่นี่ ผมเอาคันเหลืองไปตัก แกมาทำคันนี้ไม่ได้ถามอาการรถเลยนะครับมาถึงลองรถรู้เลยครับว่ารถเป็นอะไร ทิ้งอะไรไว้ให้2 ตัว แกก็กลับเลยแกไม่ได้บอกด้วยนะว่ามาทำ ตอนกลับก็ไม่เอาตังค์ไปอีกครับ ผมโทรหาให้แกส่งเลขบัญชีมา กว่าจะส่งมาให้โอ้ยอมใจเลยช่างคนนี้ ใจถึงพึ่งได้ครับ แต่แกไม่ค่อยว่างนะครับงานอยู่เยอะช่วงนี้ สนใจก็ติดต่อได้ครับช่างชูครับเดี๋ยว จะทิ้งเบอร์โทรให้คลิปหน้าครับผม จบทุกรูปแบบ ระบบไฟระบบเรือรั่วซึมนี่ ไว้ใจได้นะครับ เมื่อไหร่จะพากันเก็บของเนาะทีมงาน โอ้ ยัง
ท้าย ชิ้นสุดท้าย
มีบริการป้อนปลาหมึกอีก
เอา
แก้ว ทีมงานผมสุดจัด โอ้ ชิ้นใหญ่เลยวะ
ของฟรี ของฟรี ของฟรีไม่มีในโลก
แซ่บไหมวะ
แก้ว แก้ว เอาไปเอาอีก
ได้ยักเถื่อวะ เก็บของยัง หกล้อถอยชนเลย เออ อิสระ เอาทองถอยอ่ะ
ถอยแล้วเหรอ ไม่ดีไม่ได้เหรอ
ก้อนกระตุกรถเลย
ไป
ให้ทอง
เห็นนี่
ฮะ
ไปนี่
ไอ้ทองอ่ะ ถอยชนมุมอ่ะ
เอา เดี๋ยวตะปูมันอันนี้
เฮ้ย ให้เอ็งไปขับเทรลเลอร์ให้วิทย์ถอย
เออ เบรก เบรก เบรกอิสระ
เฮ้ย ระวังเบรก
เฮ้ย มันเติมน้ำมันยังไง ฮะ ถามเติมน้ำมันยัง
เติมแล้ว
ไอ้ มันเติม ผมเติมสาม แต่จะเอาเติมเทรลเลอร์หนึ่งไง แต่ไม่เป็นไร พากันไปเติมปั๊มเลย นี่ดูจานโอครับ ดูจานโอครับ
เนี่ย แล้วถังนึงอ่ะ
เนี่ย จานโอก็งี้แหละ <laughs> เฮ้ย ไปไหนเนี่ย
เติม
ว่า
ไปเติมปั๊มไป จะได้ไม่ต้องเอาน้ำมันไปเลย
ไปเลยไง
แล้วถังอ่ะ
ถังก็
เติมใส่ถังไว้เลยมั้ง
เติมไว้แมคโครไอ้นั่นน่ะ ถังอ่ะ
แมคโครจะอัดเต็มถังไปเลย ได้ 3 วันพอดี 3 วันเต็ม 300 เที่ยว
คันเหลืองไป
เอาอันนี้จ้อ
พ่อเองไว้
นี่เอาอันนี้ไปหนู
ไม่ยอมอ่ะ คันเหลืองไม่เอาอ่ะ
ก็ไอ้ถังนี้ไว้ไถกัน
เออ ไปเลยไถ
ก็รถพี่ป๋องเนี่ย ใครมาเอา
ไหนรถพี่ป๋อง
รถกระบะเขามาเอายัง
ไปแล้ว
ขอรถไถไปดิ
อะไร
รถกระบะเอาไปไว้บ้านแล้ว
เออ เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้พี่ป๋องแล้วกันถังหนึ่ง แล้วถังเอาไปกินเราไปด้วยไหมเนี่ย
ก็ต้องซื้อไปให้พี่ป๋องประมาณสามถังอะ จบงานนั้นอะ 300 เที่ยวอะ
เฮ้ย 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 คุย
เหี้ยดัง เหี้ยรังเก
มึงสตาร์ทรถ
<laughs> โว้ยห่าเอ้ย ฮะ อีกสอง แล้วก็รถดำ รถดำเติมคนละ
2,000 ไปเลย เออ
วันนี้เติมเท่าไหร่
1,500 ไป แล้วแต่
ก็ประมาณ 1,500 2,000 นี่แหละ ได้ 3 วันอะ
2,000 ไปเลย
ครับ
อัดไปเลย เพราะว่าไม่ต้องมาบ่อย
ครับ
แล้วแต่
โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกันที่ปั๊ม โอเคครับ ย้ายหน้างานครับ ด่วนครับ โทรมาด่วนเลย
ไว้เติม 2,000
ของเองอะ เออ เองก็ถอยไป เองให้หักมานี่วะ ถอยไปให้ เองไม่ต้องเหยียบไฟอะ ถอยไปสุดแล้วค่อยหักเข้ามา เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกัน พอ พอ ถอย ถอย ครับ ไปกินข้าวหน้าร้านไปแป๊บหนึ่ง เออ เดี๋ยว เบาๆ เด้อ นิดเดียวพอ มันก็ติดแล้ว ฮะ ไม่ถึงชั่วโมงหรอกมั้ง พอ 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 โอเค เย้ แจ๋ว แจ๋ว จานโอนี่ โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม เย้ ปิดคลิปโม สวัสดีครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ